ตัวนี้เป็นการรีวิวนะครับอ่า CASIO CTK เจ็ดพันสอง ราคา แปดพันเก้าร้อย สภาพเครื่องงามๆนะครับ อันนี้พ่อคร่าวๆนะครับสามเสียงนะครับ ครับสภาพเครื่องครับสภาพเงื้องามๆเลยตัวนี้ผู้ใดหาอยู่ซ้ำใดมือหนึ่งครับตัวนี้งามเลยนะครับ ริมขาวจั่วเลยนะครับ body งามๆ ซี ที เค เจ็ดพันสอง นี่เด้อพี่น้องเด้อ ราคา แปดพันเก้าร้อย รวมส่งตัวนี้สิมีกล่องให้นะครับมีเล่มคู่มือให้นะครับงามเลย ผู้ใดหาอยู่ เสียงดีครับ โดยรวมของเครื่อง ถือว่างามนะครับตอนนี้คีย์บอร์ดก็เหลือบ่หลายโตมี พี เอส อาร์ เอส เจ็ดห้าศูนย์ เข้ามาหนึ่งโตเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิแจ้งราคามี พี เอส อาร์ เอส เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็เป็นคีย์บอร์ด Yamaha พี เอส อาร์ อี สี่ สอง สาม นะครับกำลังเข้ามา ราคา เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นการอัดสดให้พี่น้องได้ฟังนะครับพี่น้องก็ขอรีวิวมานะครับเพิ่งจะลงเสียงนะครับเพิ่งจะแต่งเสียงเรียบร้อยแล้วจากสามเสียงบ่ว่าจะเป็นเสียงออร์แกนนะครับแล้วก็เป็นเสียงแซก แล้วก็เป็นเสียงพิณมาตาเพิ่งจะ แต่งเมื่อกี้นี่ เพราะว่าพี่น้องขอมาว่าลองอยากฟังเสียงนะครับกับประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหาเครื่องคาซิโอรุ่น ซี ที เค เจ็ดพันสอง รุ่นนี้สภาพงามๆนะครับสภาพแทบจะเป็นมือหนึ่งเลยนะครับมีกล่องมีคู่มือให้เรียบร้อยนะครับ งามๆเลยพี่น้อง แถมที่วางโน้ตให้นำเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับราคานะครับราคา แปดพันเก้าร้อย รวมส่งเรียบร้อยแล้วลงระจังหวะให้อ่าเสียเสียงให้นะครับหรือว่าพี่น้องใส่เครื่องบ่เป็นนะครับเดี๋ยวอัดเป็นคลิปให้ก็ได้นะครับ ตามความสะดวกของพี่น้อง ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอส เจ็ดห้าศูนย์ อ่าเข้ามาตัวหนึ่งแล้วก็ Yamaha พี เอส อาร์ อี สี่ สอง สาม เข้ามาอีก ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้แล้วก็เหลือ พี เอส อาร์ อี สี่ หก สาม อีกหนึ่งเครื่องทั้งหมดก็สิมีสี่เครื่องนะครับทั้งหมดก็สิมีสี่เครื่อง เอส เจ็ดห้าศูนย์ ซี ที เค เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ แล้วก็ พี เอส อาร์ อี สี่ สอง สาม พี เอส อาร์ อี อ่า สี่ หก สาม นะครับเหลืออยู่สี่เครื่องณปัจจุบันนี้ฝากไว้แน่ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับสภาพงามๆอ่ะคลิปนี้ก็สิขอไว้ส่ำนี้ฝากเบอร์โทรครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สามนะครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สามหรือว่าจะเป็นทาง Facebook อ่าเพจ บ่าวต้าพ่อลูกสามหรือว่าจะเป็นทางช่อง YouTube บ่าวต้าพ่อลูกสามซื้อคือกันนะครับหรือว่าพี่น้องที่บ่มั่นใจในการสั่งซื้อก็ไปเบิ่งในเพจด้วยพี่น้องเด้อนะครับเขาไปเขาไปส่องในเพจนะครับเขาไปติดตามในเพจก็ได้พี่น้องก็สิเห็นต่างๆการใส่งานการขนส่งต่างๆมีใบเสร็จใบสลิปแจ้งลูกค้านะครับมีสถานะต่างๆ คลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ